L5018 SP นะครับ คันนี้เป็นคีบอ้อยนะครับ ก็สวยงามมากเลยนะครับ ส่ง FC ทางจังหวัดเลยของเซลอ้วนนะครับ ก็ทำการตรวจเช็คให้ลูกค้านะครับ เรียบร้อยนะครับ คันนี้ลูกค้าดาวน์ที่ 70,000 บาทนะครับ คันนี้ลูกค้าดาวน์ที่ 70,000 บาทครับ ราคาเต็มนะครับ ราคาเต็มก่อนดาวน์นะครับ 610,000 บาทนะครับ 610,000 บาทนะครับ ใครที่อยากได้รถดี รถสวยสภาพสวยเหมือนคันนี้นะครับ เป็นตัว SP นะครับ ชั่วโมงน้อยด้วยนะครับ สภาพเกรด AA นะครับ ก็ โทรหาเซลอ้วนได้นะครับ ดาวน์เริ่มต้นที่ 70,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ปกติรถคีบนะครับ ก็จะดาวน์อยู่ 50,000ถึง70,000 บาท แล้วแต่คันที่ลูกค้าเลือกนะครับ ก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับลูกค้าสนใจสภาพประมาณนี้นะครับ ก็โทรหาเซลอ้วนได้นะครับ หรือสนใจเป็นรถแทรกเตอร์นะครับ 40 แรงนะครับ 40 แรง ก็มีให้เลือก เกือบ 20 คันนะครับ ดาวน์เริ่มต้นที่ 40,000 50,000 นะครับ ราคาก็มีทุกราคานะครับ เริ่มต้นที่ 330,000 บาทนะครับแพงสุดอยู่ที่400,000 ต้นๆนะครับ หรือไม่ก็เลือก SP ที่จัดโปรนะครับ SP ที่จัดโปรก็คือ 40 แรงตัว SP นะครับ จัดโปรนะครับ ราคาประหยัดนะครับ อย่างเช่นคันนี้เลยนะครับ 365,000 บาทนะครับ ยางสวยสี่เส้นนะครับ ยางสวยสี่เส้นเนื้อตัวสะอาดนะครับ ในราคา 365,000 บาทนะครับ หรือไม่เลือกคันที่ลูกค้าถูกใจนะครับ ก็มีให้เลือกเกือบ 20 คันนะครับเข้ามาเลือกดูนะครับ 4018 เกือบ 20 คันครับชอบถูกๆก็มีชอบแพงๆก็มีนะครับ ลูกค้าก็มาเลือกเอานะครับ เสี่ยอ้วนก็พาเดินดูทุกวันนะครับ สภาพรวมๆเหมือนที่เห็นในคลิปเลยนะครับ สวยทุกคันนะครับสวยทุกคันมีรับประกันมีการตรวจเช็คให้นะครับ ย้ำให้ลูกค้าย้ำให้ FC ได้รู้กันนะครับว่ามีรับประกันมีการตรวจเช็คให้นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองอากาศสายพานพัดลม เช็ครั่วซึม เก็บสีรอบคันนะครับอันนี้ก็คือ งานที่เสี่ยอ้วนทำประจำนะครับ ตรวจเช็คให้ลูกค้านะครับแล้วก็มีรับประกันให้ด้วยนะครับลูกค้าซื้อไปใช้ได้แน่นอนนะครับ 094-706-4430 นะครับ โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ โทรหาเสี่ยอ้วนไม่ติดนะครับ โทรหาอาซอได้ <laughs> อาซอนะครับ แฟนผมเองนะครับ เขาก็จะอยู่เบื้องหลังนะครับ เขาก็จะรอรับสายลูกค้านะครับ 081-320-1227 นะครับ โทรหาเสี่ยอ้วน โทรหาอาซอได้นะครับ ก็ คุยกันเป็นคันๆไปนะครับอ่ะ5018 นะครับ 5018 SP นะครับ SP ครับ ก็มีให้เลือกอยู่ประมาณ 10 กว่าคันนะครับ 5018 รวมๆ SP และไม่ SP ประมาณเกือบ 20 คันเหมือนกัน ครับดาวเริ่มต้นที่ 50,000 บาทเหมือนกัน คันที่เสี่ยอ้วนกำลังถ่ายคลิปอยู่เนี่ยครับ ก็เป็นรถ 1,000 ชั่วโมงงานนะครับเสี่ยอ้วนขายอยู่ที่ 570,000 บาทนะครับคัน291นะครับวันนี้ไม่ขายนะครับ ราคานี้นะครับไม่ใช่ไม่ขายรถนะครับไม่ขายราคานี้ <laughs> เสี่ยอ้วนขายอยู่ 555,000 บาทนะครับดาวเริ่มต้นที่ 40,000 บาทนะครับ หรือไม่ก็เลือกคันถัดมานะครับ ก็ราคาใกล้เคียงกันนะครับสภาพใกล้เคียงกันนะครับเสี่ยอ้วนขายอยู่ 580,000 บาทนะครับวันนี้ก็เสี่ยอ้วนก็จะลดให้เหมือนกันนะครับ15,000 บาท เดี๋ยวนะน่าจะลดได้ 20,000 อยู่ครับคันนี้ก็เหลืออยู่ที่ 560,000 บาทนะครับก็ราคาก็ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าก็เข้ามาเลือกเอานะครับสินค้ามีให้เลือกเยอะเลยนะครับเยอะเลยนะครับ <laughs> จอด ระลานตานะครับระลานตาต้องบอกลูกค้าว่าละลานตานะครับละลานตาคือเยอะมากนะครับ ส่วนเรื่องราคาก็ อะไรที่สามารถให้ลดให้ได้ สามารถลดได้เยอะกว่านี้ก็จะลดให้อีกนะครับ ลูกค้าก็สอบถามกันเป็นคันๆนะครับคันๆไปนะครับ คันไหนที่ลดได้เยอะก็จะลดให้นะครับ5018 SP นะครับลูกค้าเห็น เสี่ยอ้วนคุยให้ฟัง2คันแล้วมีคันที่ถูกกว่านี้ไหม แจ้ง FC แจ้งลูกค้าเลยนะครับมีนะครับ <laughs> มีหลายคันเลยนะครับมีหลายคันเลยนะครับ บางคันก็ อยู่ที่ประมาณ 500,000 ก็มีนะครับอยู่ที่ประมาณ 500,000 ก็มีนะครับ ลูกค้าชอบถูกสุดก็เลือกคันถูกสุดลูกค้าชอบ ราคาที่ แพงขึ้นมานะครับก็เลือกคันที่แพงขึ้นมานะครับ 094-706-4430 ครับแทรกเตอร์มือ2ครับเยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับอยากได้รถดีๆได้รถสวยๆนะครับก็โทรหานะครับมีเงินเยอะซื้อเงินสดนะครับคิดราคาพิเศษให้นะครับส่วนลดสูงสุดถึง 50,000 บาทนะครับมีเงินน้อย หรือไม่มีเงิน <laughs> อันนี้ก็ยังซื้อได้นะครับย้ำนะครับมีเงินน้อยหรือไม่มีเงินก็ซื้อได้นะครับ ไม่มีเงินซื้อรถอะไรได้มั่ง สีแดงๆครับจอดอยู่มุมนี้นะครับซื้อได้ทุกคันเลยนะครับ เขาเรียกว่าดาวเริ่มต้นที่0 บาทนะครับสำหรับ FC ที่มีความพร้อมที่จะส่งงวดสำหรับ FC นี่มีความพร้อมที่จะใช้งานรถแทรกเตอร์แต่ไม่มีเงินดาวนะครับก็รับโปรนะครับดาวเริ่มต้นที่0 บาทของเซลอ้วนนะครับดาวเริ่มต้นที่0 บาท มันจะส่งไหวเลยFC ก็จะถามต่อ ก็ลองคำนวณดูนะครับ ยันมา51แรงตัว EF 514นะครับราคาเริ่มต้นที่ 330,000 บาทนะครับแพงสุดอยู่ที่ 390,000ก็แล้วกันมันเป็นราคารถส่วนมากที่อยู่ในร้าน 330,000 บาทถึง 390,000 ดาวเริ่มต้นที่0 บาท ผ่อนไม่เท่าไหร่นะครับ ผ่อนได้3 ปี 4 ปีนะครับ ผ่อนไม่เท่าไหร่นะครับผ่อนน้อยนะครับเพราะว่า สินค้าราคาไม่แพงนะครับ 330,000 ดาวน์ 0 บาท ผ่อนประมาณ 90,000 กว่าบาทอ่ะ ราคาน่าฟังไหมครับ ผ่อนแค่ 4 ปีหมดงวด ราคาน่าฟังไหมอันนี้คือตัวอย่างนะครับที่เสี่ยอ้วนคุยให้ฟังนะครับ ส่วน FC ที่สนใจนะครับ อยากได้นะครับ ก็เข้ามาดูกันนะครับ เข้ามาเลือกกันนะครับ ถ้าสินค้าคันไหน ถ้าสภาพรถคันไหนถูกใจนะครับ ซื้อเงินสดแจ้งมา ซื้อเงินผ่อนแจ้งมา เดี๋ยวลดให้ เดี๋ยวจัดหารถสวยๆให้ 094-706-4430 นะครับอ่ะเบอร์โทร เบอร์นี้ก็แจ้งลูกค้าแจ้ง FC ประจำเลยนะครับ <laughs> กลัวลูกค้าจำไม่ได้ครับ แจ้งบ่อยนะครับ แจ้งตลอดเลยนะครับลูกค้าก็ เข้ามาเลือกกันนะครับ จะซื้อสดซื้อผ่อนแจ้งเสี่ยอ้วนเลยนะครับ เดี๋ยวคิดราคาพิเศษให้นะครับ อ่ะวันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณ FC ทางจังหวัดเลยนะครับ ที่อุดหนุนรถสวยๆนะครับ ขอบคุณ FC หลายท่านที่ดูคลิปนะครับ ขอบคุณ FC ที่กำลังวางแผนว่าจะซื้อรถแทรกเตอร์อยู่นะครับ ก็เข้ามาอุดหนุนกันนะครับอ่ะอยากสดอยากผ่อนก็เข้ามาซื้อกันนะครับ เสี่ยอ้วนยินดีรับใช้ เสี่ยอ้วนยินดีรับสายนะครับอ่ะขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้าครับ จบคลิปแค่นี้นะครับ รวยรวยเฮงๆนะครับ ใครที่อยากได้รถสวยๆโทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ สวัสดีครับ